ถ้าแม่นางจำปาอยากจะไปเมื่อไหร่ก็บอกผมได้นะ สมบูรณ์แบบเลยนะทุกคน ก็ บรรยากาศที่นี่ ผมมาทีไรผมก็มีความสุขนะ ที่ได้มาอยู่กับแม่นางจำปาเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจเมืองลับแลนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะกลับไปที่ห้างนะ ที่ผมเนี่ยเคยอยู่กับแม่นางจำปา เพราะว่าห้างนั้นนะ พี่แฝดสร้างไว้ให้ผมสำหรับมาพักอาศัยอยู่นะ แต่ ผมอยากจะบอกทุกคนว่า วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ ผมมากับ แม่นางจำปานะ ซึ่งแม่นางจำปาตอนนี้ก็รอผมเปิดคลิปอยู่นะ นี่ทุกคนใช่ไหม นี่นะทุกคนก็ ผมเนี่ยก็อยากจะให้นางเนี่ยพักอยู่บ้านผมก่อน แต่ แม่นางจำปาเนี่ย บอกว่าอยากจะกลับมาที่ห้างนี้นะ เหมือนแม่นางจำปาเนี่ยจะมีความสุขกับการอยู่ที่ห้างมากกว่าอยู่บ้านผมนะ ก็ตอนนี้แม่นางจำปาเนี่ยก็หายแล้วนะ หายจากไข้ละ ส่วน แม่ของนางเนี่ยที่ อยู่ดู กับนางเนี่ยที่อยู่บ้านผมนะ ก็ขออยู่บ้านผมก่อนตอนนี้ ผมก็ ให้เขาอยู่นะ เพราะว่าผมก็ช่วยเหลือ และ อีกไม่นานเนี่ย ผมก็จะให้เขามาอยู่กับแม่นางจำปาด้วย ส่วนแม่นางจำปากับ นางจำปาเนี่ยก็คุยกันรู้เรื่องแบบ ยังไงอะปรับความเข้าใจกันแล้วนะ ส่วนพ่อเนี่ยก็ตอนนี้ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ต่างคนต่างแยกย้ายกันเลยทีนี้ผมก็ไม่รู้ว่าไปไหนมาไหนนะ ไปทุกคนก็ถ้าพร้อมแล้วเดินทางกันก่อนจะรับชมคลิปขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้ผมด้วย และฝากติดตามช่องทางเพจ Facebook ชายกิจให้ผมด้วยนะ แล้วก็ดูคลิปผมก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับ เพื่อ ให้ผมเนี่ยได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้พวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะ ไปทุกคน ตอนนี้ก็แม่นางจำปาอยากจะไปที่ห้างแย่ละ ไปทุกคนเดินทางกัน ทุกคนก็ ตอนนี้ เริ่มเดินทางต่อแล้วนะ ส่วนแม่นางจำปาเนี่ยก็เดินตามหลังผมมานะทุกคน ผมก็ ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะ เพราะว่าขาผมเนี่ย ตรงส้นเนี่ย มัน โดนไม้บาดเข้าค่อนข้างที่จะลึกนะ ก็เลยต้องเดินแบบ กระเพกกระเพกช้าๆหน่อยทุกคน รีบเดินไม่ได้นะ นางจำปามาเนี่ยครับ เดินไหวไหมครับ ก็ข้ามน้ำมาแล้วนะทุกคน ต่อไปก็กำลังจะเดินผ่านดงกอไผ่ไปนะทุกคน ที่ต้องผ่านกอไผ่ก่อนนะ ถ้าเจอเห็ดโคนนี่ดีเลยนะ ขึ้นไปทำกับข้าวกินกับแม่นางจำปาที่ห้างพอดีเลย แม่นางจำปาครับ แม่นางจำปาหิวยังครับ
ยังจ้า ค่อยไปกินที่ห้าง
โอเคครับ ก็ผมก็ต้องคอยถามแม่นางจำปาตลอดนะว่าแม่นางเนี่ยหิวยัง เพราะว่านางเนี่ยเพิ่งจะหายไข้ ผมก็ยังให้นางเนี่ยกินยาก่อนนะ เพื่อที่จะไม่ให้นางเนี่ยกลับมามีไข้ต่อ ก็รอให้กินยาเนี่ยให้หายขาดไปเลยนะทุกคน ส่วนแม่ของนางจำปาเนี่ยก็อยู่บ้านนะ ก็ผมคิดว่า นางจำปากับแม่ของนางเนี่ยก็น่าจะคุยกันรู้เรื่องนะ แบบปรับความเข้าใจกันเป็นที่เรียบร้อยละ ส่วนทางด้านผู้นำเนี่ย ตอนนี้ที่ผมเจอในคลิปพี่แฝดเล็กอะนะ เหมือนไปที่ถ้ำกอลัมหรือเปล่าทุกคน แล้วถูกเจ้ากอลัมเนี่ยทำร้ายนะ นางจำปาเหนื่อยไหมครับ เดี๋ยวถ้าเหนื่อยก็บอกผมได้นะ เดี๋ยวผมก็จะพานั่งพักไปก่อน
จ้า
ก็ต้องคอยถามตลอดนะทุกคน เผื่อแม่นางเหนื่อยเนี่ย เราเดินไปเรื่อยๆ นางอาจจะไม่กล้าบอก เราก็ต้องบอกให้นางบอกกับผมก่อนนะ ว่าถ้าเหนื่อยก็บอกผมได้นะ ผมก็จะไม่บังคับเขานะทุกคนเรื่องการเอาผ้าปิดหน้าเนี่ยเป็นสิทธิ์ของเขานะ เป็นความชอบของเขาที่เขาชอบทำแบบนี้ ไม่อยากให้ใครรู้นะ ถ้าเรื่องทางด้านเมืองลับแลสงบหรือไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ผมจะลองขอให้นางจำปาเนี่ยเปิดหน้าตลอดเลยนะ ไม่ต้องปิดหน้าละ ผมจะลองขอดูว่าได้หรือเปล่านะ เห็ด ก็คิดว่าเห็ดโคลนนะ เสียงน้ำก็ค่อนข้างที่จะดังอยู่นะทุกคน แม่นางจำปาครับเหนื่อยไหมครับ
ยังค่ะ
เหนื่อยก็บอกผมได้นะครับ ไม่ต้องฝืนตัวเองนะครับแม่จำปา
จ้ะ
อีกไม่ไกลเท่าไหร่ครับแม่นางจำปาที่จะถึง เพราะว่าผมไม่เคยพาแม่นางจำปาเดินมาฝั่งนี้นะทุกคน ส่วนมากผมไปกันเอง ส่วนแม่นางจำปาเนี่ย ก็จะไปอีกเส้นทางหนึ่ง ผมมาเส้นทางเนี้ยดี ปลอดภัยกว่านะทุกคน เสียงน้ำก็ค่อนข้างที่จะดังเลยนะ เหนื่อยนะทุกคน ไม่ใช่ว่า ผมถามแม่นางจำปาเนี่ยผมไม่เหนื่อยนะ ผมก็เหนื่อยนะ แต่ผมก็ต้อง ไปให้ใกล้ที่สุดก่อนแล้วก็ค่อยพักนะ แม่นางจำปายังไม่เหนื่อยเลยนะ แต่ผมเนี่ยเหนื่อยไปก่อนซะแล้ว ไอเสียงไอตัวเนี่ยมันคือตัวอะไรทุกคนที่มันร้องดังลั่นป่าเลยนะ ร้องดังมากตัวเนี้ย เดี๋ยวไว้ไปถึงจุดตรงที่ผม พักประจำก่อนดีกว่า แล้วก็ค่อยนั่งพักกันตรงนั้นนะ นางจำปาใกล้จะถึงแล้วครับ อดทนอีกนิดนะครับ นี่ก็ ถึงทางเข้ามาตรงนี้แล้วนะ เดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยนะทุกคน ผมจะขอนั่งพักกันก่อนสักครู่หนึ่ง พอที่หายเหนื่อยเสร็จแล้วก็จะเดินทางต่อนะทุกคน นางจำปาครับ จำปาก็เดี๋ยวผม จูงมือนางขึ้นมาก่อนนะ นางจำปาเดี๋ยวนั่งพักตรงนี้กันก่อนครับ หรือแม่นางจำปาจะไม่นั่งพักก็ได้นะ เดี๋ยวผมถามความคิดเห็นของแม่นางจำปาก่อน แม่นางจำปาอยากจะนั่งพักที่นี่ไหมครับ
นั่งจ้ะ
นั่งใช่ไหม โอเค เดี๋ยวนั่งพักตรงนั้นกันก่อนแม่จำปา ไป นั่งตรงนั้นก่อนเลยนะครับ ที่เป็นหิน นั่งพักสักครู่หนึ่งก่อนแล้วก็จะเดินทางต่อ ทุกคนเดี๋ยวผมเพนบรรยากาศดูรอบๆนะตอนนี้ ผมอยู่บนเขาอีกลูกแล้วนะเจอไหมเนี่ยนู่นก็เขาอีกลูก ตอนนี้ผมอยู่เขาอีกลูกก็เลยเจอช่องว่างเนี่ย ก็เลยมาถ่ายให้ดูนะ เจอไหม ทุกคนก็ นางจำปาก็นั่งพักกันก่อนนะ เดี๋ยวผมก็เข้าไปนั่งกับ นางจำปาดีกว่า ตั้งไม่ได้เลยนะทุกคน เพราะว่ามันบังมากเลย หญ้ามันค่อนข้างที่จะขึ้นสูงนะ ตรงนี้เลย โอ้ย เดี๋ยวให้แม่นางจำปาดื่มน้ำก่อนดีกว่าทุกคน นี่น้ำเนี่ยผมก็ดื่มมากับแม่นางจำปาไปแล้วนะ ดื่มน้ำมาครับ เดี๋ยวนั่งพักสักครู่หนึ่งก่อนนะทุกคน เพราะว่าเราก็เดินทางมาค่อนข้างที่จะ ไกลละ ถ้าแม่นางจำปาอยากจะไปเมื่อไหร่ก็บอกผมได้นะ ดีมากเลยบรรยากาศที่นี่ ได้ครับแม่นางจำปา
งั้นเราไปกันเลยไหม
ได้ครับไปทุกคนแม่นางจำปาก็อยากจะเดินทางต่อละ ไปทุกคน รีบเดินทางไปที่ห้างกันดีกว่า ทุกคนตอนนี้ก็ เดินทางมาใกล้จะถึงแล้วนะ เพราะว่าสักครู่เนี่ยก็ปิดกล้องไปนะเพื่อประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ แล้วตอนนี้ ก็ มาจะถึงละ เดินดีๆนะครับแม่จำปาระวังลื่นนะครับ
ได้
ผมก็พยุง นางจำปามานะ เพิ่งจะบอกแม่นางจำปาเองนะทุกคน กลับโดนเองซะงั้น เจอไหมเนี่ยลื่นเลยนะทุกคน เดินดีๆนะแม่จำปา แม่นางจำปา ก็ใกล้จะถึงแล้วนะ ไปแม่นางจำปาเดินเข้ามานี้ก็ถึงแล้ว ทุกคนงั้นเดี๋ยวไว้เจอกันที่ห้างดีกว่าตอนนี้รีบเดินทางก่อนไปครับทุกคนตอนนี้ผมก็ มาถึงห้างแล้วนะ นี่ทุกคน ผมมาถึงห้างแล้วแต่ผมจะขอทำการก่อไฟสักครู่นะทุกคนเพื่อที่จะ ไล่พวกยุงพวกแมลงก่อนนะ ตอนนี้แม่นางจำปาครับถึงแล้วนะเดี๋ยวให้แม่จำปาเนี่ยขึ้นไปข้างบนก่อนนะ ไปเดี๋ยวผมขอทำการก่อไฟก่อนนะทุกคนไป ทุกคนตอนนี้ผมก็ ก่อไฟ ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ แต่ก็ต้องใช้เวลานานอยู่นะเมื่อสักครู่นะกว่าจะติด เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะชื้นนะ เริ่มติดแล้วนะทุกคน มาเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องข้างบนนี้เลยนะ อยู่มุมสูงเลยแล้วกันทุกคน ไป มาทุกคนก็ตอนนี้ ไฟก็ติดละเดี๋ยวผมก็จะขอ นั่งพักกันตรงนี้สักครู่หนึ่งก่อน เพื่อให้หายเหนื่อยนะทุกคน ก็เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบเลยนะทุกคน ก็ บรรยากาศที่นี่ ผมมาทีไรผมก็มีความสุขนะที่ได้มาอยู่กับแม่นางจำปาเนี่ย ก็ แม่นางจำปาเนี่ยน่าสงสารนะทุกคน ผมก็พยายามปลอบใจนางตลอดนะ ก็รอให้เราหายเหนื่อยสักครู่หนึ่งก่อนแล้วก็จะทำ อาหารหรือทำ ทานข้าวกันนะทุกคนตอนนี้ก็ขอ พัก ให้หายเหนื่อยก่อนแล้วก็จะลงมือทำกับข้าวนะ นี่ไฟก็ติดละ ก็พยายาม ไล่ยุงไปด้วยนะทุกคน จักจั่นหรือเปล่าทุกคนที่มันร้องเนี่ยค่อนข้างที่จะดังเลยนะ ก็หวังว่าวันนี้คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ก็อยากให้มีแต่ความสุขนะมาที่นี่ แล้วก็ ผมเนี่ยต้องพยายามอย่าให้ไฟดับนะทุกคน เพื่อที่ จะได้ไล่ยุงนะ หิวยังครับแม่นางจำปา
มาแล้วจ้า
ยังไม่หิวเหรอจ๊ะ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวให้ผมเนี่ย หายเหนื่อยก่อนแล้วเราก็มาทานข้าวกันนะ ทุกคนก็ ตอนนี้แม่นางจำปาก็ง่วงนะเขาก็บอกว่าขอนอนพักก่อนนะผมก็เลยให้เขาเนี่ย ซบที่ตักผมนะ เดี๋ยวผมก็จะ รอดู อะไรไปเรื่อยๆก่อนนะทุกคน ผมก็จะให้แม่นางจำปาเนี่ย นอนไปก่อนนอนพักผ่อนนะผมรู้ว่าแม่นางจำปาเนี่ยเหนื่อยนะที่ต้องเดินมากับผมเนี่ยเพราะว่าเส้นทางที่ผมเดินมาเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลนะ นอนพักไปนะแม่นางจำปาไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวผมดูแลตรงนี้เอง ทุกคนเดี๋ยว ผมเนี่ยจะให้แม่นางจำปาพักผ่อนไปนะส่วนผมเนี่ยก็จะ ไปหาผักก่อนเพื่อที่จะมาทำอาหารให้กับแม่นางจำปานะ ก็ ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้ดูนะตอนนี้ผมขอเซฟพลังงานแบตเตอรี่ไว้ด้วยแล้วก็จะไปหาผักละเดี๋ยวดูจากสภาพอากาศตอนนี้แล้วเหมือนฝนจะตกนะทุกคนเดี๋ยวต้องรีบไปหาก่อนเดี๋ยวจะออกไปไม่ได้นะทุกคนไปพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับทุกคน